เดี๋ยวเราเชิญมาม่าเข้าแก๊งเราเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเฮ้ยมาม่าอันเนียนที่มาม่าไปดูมาดูดิอันเนียนถือปืนว่ะ <laughs> เลือกเล่นนะครับเป็นจะมีทั้งหมดนะครับ4รูปแบบนะครับก็คือ Battle 1-1 นะครับแล้วก็มีแบบ Duo แล้วก็ TO แล้วก็Deathmatch นะครับเราก็จะเล่นเป็น Duo แล้วกันนะครับตอนนี้แล้วก็เซิร์ฟนี้เราจะเชิญแบบญี่ปุ่นมาเลเซียบรูไนเนปจูนพลูโตดวงอาทิตย์หลายโลกเลยเป็นเบาหวานว่ากินนี่เยอะกินน้ำอัดลม
อันนี้หมายถึงตัวละครในเกมเนี่ยครับ
หมายถึงพี่นี่แหละอันนี้แล้วกันแช่แข็งแล้วกันนะเริ่มแล้วนะครับ วิ่งซ้าย ปึ๊บปีนปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงระเบิดทิ้ง อุ้ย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 อยู่ใต้ใต้ตีนอยู่ใต้ตีนพี่ ระเบิดตุ้ม
พี่ปาผมแพ้แล้ว
โอ้ <laughs> มา
เฮ้ยโหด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 
โหดอยู่ครับพี่โหดอยู่เขาก็เวลไม่ใช่น้อยเราเวลน้อยกว่าเขาอีก
มันอัดทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ดิ
เจ็บเจ็บ
โดนโดนโดน อ้าวตายแล้วตายหนึ่งมาช่วยแล้ว
พี่ปาช่วยด้วย ฆ่ามัน
โอ้ย
คนนี้ยิงโคตรโหดอ่ะผมพูดเลย
โอ้ยแม่นจังวะแม่นชัดอะว่าเราแย่แล้ว <laughs> กูว่าเราแย่แล้ว
ยิงเหมือนติดตามคนเนี้ยโคตรโหด
ไม่เข้าอะไรอะ
ตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพิษ2คนเรียบร้อย เฮียเราคนแม่นน่ะเอานำไป2เราได้1
มาซิตรงซิตี้นะ
พี่จัดการคนนี้เอง
คนโหด
มาดวลกันหน่อย
ผู้จัดการคนโหดเลย
โดนพิษ โหดเหรอ อะไรโหดเตือนหน่อยน้องเรียบร้อยตายครับ
โอ้ย
เพื่อ ระเบิดตัวเองตุ้ม <laughs> เฮ้ยเราตามแล้วว่ะเขาบอกเราตามมาแล้ววางแผนกันอยู่อะมาดูดิเขาพิมพ์วางแผนกันแล้วอะชนะพวกเราได้ไงวะ
ไปยิงแรงครับพี่ปาล์ม
ไอ้น้อง อะไรน้องอุ้ยโดนโดนโดน
ตาย ตายแน่โดนพิษขนาดนั้น
ตายตายตาย ตายตายโดนพิษเรียบร้อย
ตาย
<laughs> เฮ้ยชนะพวกพี่ยากหน่อยนะน้องโอเคครับเกมที่3ครับเขาบุกเลยว่ะ มาระวัง
คนโหดจะตาย
จบบอกไหม
โอ้ย โดนน้ำแข็งช่วยด้วย
ว้า ไปมาครับ
ดูความโหดผม เฮ้ย ตาย แค่นั้นแค่นั้น
ระเบิดว้าเฮ้ยเขาโหดนะ3-3แล้วว่ะนี่เอากระโดดมาบินกลางอากาศ <laughs> บอกเลย
พี่บ้าผมตายเขายิงผมนัดเดียวเลยอะ
เนี่ยละ
สิ่งที่อยากเจอฆ่าเลย อ้าวเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย ชนะเว้ยเกือบ
อ้าว อ้าวนึกว่าแพ้
ดีนะว่าระเบิดกาดแรกระเบิดพอดีอ่ะ <laughs> พี่กัดฟันแน่นๆเลยน้องเมื่อกี้
เฮ้ยมีมันโอ้โหเขายิงผมนัดเดียวเลยเหรอ
เอื้อ
เขายิงแรงมากเลย
ตายแล้วมา รอบตัดสิน เราจะแพ้หรือชนะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ปามีคนจะตายโอ้
โอเคโอเค สุดเลย
เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาวผมดูอยู่
โอเคไปดูคนนี้อยู่
เฮ้ย
เรียบร้อยโดนพิษตายเย
สวย
้ เฮ้ยชนะเว้ยเขาออกเกมเลยมาดูดิ
ตาย
<laughs> เขาออกเกมมาหนึ่งคนวายวายวายอะไรเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าผมหน้าตาหล่อมากใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
บอกแล้ว อะ
<laughs> ต่อเลยไปครับไปเจอกันเกมที่2ครับแรกถือว่ามันอยู่ไปเจอมาถึงเจอตึงเลยนะมาแม่
มา
เอาไฟก่อนแล้วกันนะปานเพลิงกระบวนท่าที่1ไอ้น้อง
เรียบร้อยหนึ่ง
อุ้ยโดนไฟอุ้ยอุ้ยโดนไฟ อุ้ยโดนไฟ อึบเรียบร้อย1คิวครับที่เราต้องอ่อนค่อยเขาไหมเขามือใหม่แน่เลยใช้ลิ้นในการเดิน <laughs> ไปโดนหนึ่ง ติดพิษติดพิษ
ว้า
อุ้ยติดไฟติดไฟ
ติดตามผมแห้ง
เรียบร้อยวู้ อุ้ยเขาปืนกลมาแล้วเขาพิษว่ะ ยิงระเบิดก่อนเลยพี่
เปียงเปียง
ยิงระเบิดได้พังหมดเลย
รึม ตาย
อีกตัวนึง
ตาย
โดนตายแน่
ตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ตายแน่
คนเจ็บก็หมอตาย
เรียบร้อยกระโดดไปตายเฉยเลย <laughs> ฆ่าตัวตายให้เรา
ฆ่าตัวตาย
<laughs> อย่างเงี้ยแหละที่มาของคำว่ามือใหม่
อะไรมองทำไมไม่
เรียบร้อยเข้าหัวเลยอุ้ยกะระยะเป๊ะ เฮ้ยโดนอีกแล้วยังแม่งพี่คนแม่นน่ะ
เอ้ยมีคนกำลัง
มีคนกิ้งมา
ดีดดีดเด้งเด้งมา
พี่เข้าไปดันข้างละ เรียบร้อยตายตายแน่ <laughs> เรียบร้อย
แหม
เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นตามมาน้อง
อะไรอะ
พี่พาบวก เฮ้ย <laughs> ยิงอ่ะพ่อ
<chuckles> ไม่ช่วงนี้อากาศร้อนพัดลม
อ๋อเป่าให้พี่กลัวพี่ร้อน
ห่วงยางกระเด้งโดนหน้า
แต่ลืมหรือเปล่าไอ้น้องชายอันนี้หน้าหนาวนะไม่ใช่หน้าร้อน
ร้อนนี่
เรียบร้อยตายหนึ่ง เรียบร้อยตายสองเฮ้ยเพราะว่าพี่ปาแมนจัดโอ้ easy โบรอบสองนะครับเราเป็นฝ่ายชนะนะครับเดี๋ยวดูในร้านค้าหน่อยว่ามี perk อะไรน่าสนใจไหมไม่มีอะไรปะเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน perk ไม่ดีไม่ค่อยอยากเอามาเข้าใน tier list เพราะว่าเดี๋ยวตอนมันสุ่มแล้วเราได้ของไม่ดีเนี่ยมาม่าเชื่อป่ะอันดับหนึ่งอะพี่เองแต่พี่ปลอมตัวมา
เขาบอกผมเนี่ยอยู่อันดับศูนย์อะ
อันดับยูมีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ไง
ผมติดลบอะคือแต้มเยอะเกินอะ
เอาอะไรดีวะระเบิดหรือชิ่งพี่กระสุนเด้งดีกว่าวะนี่พี่เอากระสุนเด้งมาน้องพี่จริงแบบนี่ชิ่งนู่นโดนนู่นปุ๊บเข้าหัวปักตายเลยเฮ้ยมาบวกเลยเหรอได้เลยน้องชาย
เจ็บ
เรียบร้อยตายเลย <laughs> เรียบร้อยเข้าหัวตายเลยสองว่ะสองตัวน้องยังไงก็เปิดมาก็ตึงแล้วอ่ะแน่นจัด
คุณ คุณยิงเกรงใจเวลเขาหน่อยนะเนี่ย
โอ้ย50เลยว่ะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง
เออ
ตาย เรียบร้อยแตกสองเฮ้ยเก็บสองคิวสองรอบแล้วนะน้องถ้าพี่เก็บอีกรอบนี้เรียกพี่ว่าเทพเจ้าแห่งเกม
เรียบร้อย
APS มันคือ
เนี่ย
นี่โดนเข้าหัวหนึ่งนัด
เหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่างน้อยก็มีพี่นัดหนึ่งนะอีกคนหนึ่งเขาไม่เล่นแล้ววะ <laughs> ออกไม่ไหวแล้วก็สุนติดตามมานะระวังนะ
บอกไม่ได้เราไม่หนุกเฮ้ยมาละ
สุนแรงโน้มถ่วงกับติดตาม เรียบร้อยแตกหนึ่งอุ้ยโดนช็อต
ทำอะไร
มาพี่ฝากด้วย ปุ้มเอาว่ามาม่าดวลหนึ่งว่ะเอาละครับตึกนี้ก็ชนะเอ้ย step ว่ะเฮ้ย
ว่า ดูๆๆ จุ๊บๆๆปีน
step ปีนข้างบนครับจังหวะนี้ขึ้นข้างบนทั้งคู่หมุนหมุนหมุนยิง นี่เฮ้ยย้อยว่ะ
มันเป็น
มีติดตามได้เลยเฮ้ย
ตามเลยครับผมมีแค่ดูดเลือด
เฮ้ยใช่อ่ะยังกระสุนย้อยลงหัวเท่เมื่อกี้
<chuckles> มันเป็นทักษะเทพ
ยินนิ่งแล้วว่ะตายหนึ่ง
อุ๊ยๆๆๆไฟไหม้ไฟไหม้
ร้อยโดนหนึ่งนัดตายตายจบไป
เละเทะ
เรียบร้อยเย้ victory นะครับทำไมเราเล่นกันเก่งกันวะมาม่า
ฟาดหัวตบ
เหยียบย่ำเหยียบย่ำศัตรูเหยียบย่ำศัตรูเหยียบย่ำศัตรูเหยียบย่ำเหยียบย่ำ
ปืนตบ
<laughs> โอเคครับก็เป็นอย่างไรบ้างสำหรับแมปนี้นะครับก็สนุกไม่ใช่น้อยใช่ไหมล่ะก็ถ้าใครอยากตามมาเล่นนะครับเดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับพี่อาจจะมา stream แมปนี้นะครับก็วันนี้นะครับพี่กับมาม่าต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในต่อไปแล้วกันนะครับมาม่ามีอะไรบอกน้องๆไหม
เกมดีน้องใช่
เกม
<chuckles>
<laughs>